What the fuck, what the fuck, what the fuck, what the fuck, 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 what the fuck, what the fuck. โอเค นี่เราจะมาสอนสร้าง เครื่อง ยิงที่อยู่วันเดียวโอเคไปดูกันเลย โอเคนะครับ โอเค เราจะไปสร้างกันเลย ให้มันตอนกลางคืนไม่ใช่เหรอวะ ไอ้สัตว์แม่งกูอยู่ที่ไหน ไอ้สัตว์เสียกขึ้นได้เสียกลงไม่ได้ครับ โอ้โห นี่ไงครับ ขึ้นยากลงยากจริงๆนะครับ โอเครอก่อนนะครับ พรุ่งนี้เช้าเราก็จะไป ทำ เครื่อง ยิง แบบ ไกลๆเลยนะ โอ้ยไอสัตว์มาสร้างเครื่องอะไรเหรอเนี่ย โอเคผมจะไปสร้างประมาณตรงนั้นนะครับ มาเก็บมาเก็บมาเก็บ โอเคครับกะมุมครับ แล้วก็ อุปกรณ์เราก็จะมีเฮ้ยกูมาลงเข้า ทำไมเนี่ย อุปกรณ์เราก็จะมี obsidian TNT แล้วก็ redstone block ครับ แล้วก็ sticky piston แบบ ติดกาว แบบไม่ติดกาวเว้ย ฮะแบบติดกาวเหรอ แบบติดกาวไม่เอาแบบติดกาวแหละสองอันไปเลย แล้วก็คันโยก นี่ครับ อะไรอีกเนี่ย นะครับผมขอนึกสักก่อน redstone block อะไรอะไรเราไปเราฟังดูครับ เดี๋ยวผมจะหันเข้าต้นป่าตรงนี้นะครับ ผมก็เอา obsidian มาครับ นี่ครับต่อขึ้นมา และแต่ความสูงจะสูงเท่าไหร่ก็สูงได้นะครับ ยิ่งสูงยิ่งดีครับ จะได้เป็นเปรตไวๆ ว่าไม่ใช่ จะได้เป็น คนที่สูงแบบไม่เตี้ยสักที โอ้ยขอไปด้วยสลามนี่ จะ ใส่ตรงนี้ โอเคระวังมาแล้วข้างนอก อ๋ออย่างสุดท้ายก็คือสลามครับ ว่าแล้ว ต้องลืมสลาม โอเค แล้วก็วางตรงนั้น วางขึ้นครับ จุบหน้าเสร็จแล้ว redstone block มา ผมว่ามันต้องใช้แบบ ติดกาวนะครับ ติดกาวนะครับ ผมว่ามันต้องใช้แบบติดกาวแน่ๆโอเค แบบติดกาว นี่ น่าจะใช่นะ ก็จะนี่ โอเคเลย โอเค เราพูดว่า มันจะวาง มันจะลงได้ไง โอเคครับเอาคำเดียวกัน ผมเปิด sticky piston นะครับ ใส่ ก็หยุด เห็นไหม ก็เอา obsidian มา วางข้างบน redstone block มาครับแล้วก็เอานี่มา วางไว้ ปึ๊บ redstone block ครับ redstone block ใส่ แล้วก็ dispenser ครับ นี่ได้แล้ว ไม่ยากไม่เยียนไม่เยียนไม่ยาก อย่างสุดท้ายครับใส่ TNT ถือว่าเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เหลือแต่ใส่ TNT เฉยๆ โอ้ยสัตว์แม่งเอ้ย ลงอีกแล้วกูเนี่ย โอเคผมจะย้าย นั้นไว้ตรงนั้นนะครับ โอเคใส่ TNT ไว้ประมาณ เต็มเลย จะทำลายป่านี้ โอเคนะ ใส่ไว้สักประมาณเต็มเลยนะ เอาครับรีบใส่ หมดเลยเนาะ โอเคเนาะใส่หมดเลยเนาะ โอเค สัตว์ 5,000 ปีต่อมา แม่งยังไม่เสร็จ โอเคละรอนานนิดนึง คลิปนี้แม่งต้องยาวเหยียดแน่เลย โอ้ย กูช่างละเกียดมึงเฉยๆนะเจ้า TNT บ้า มาอีกเสียนครับ เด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  เด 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 fuck What the fuck, what the fuck, what the fuck, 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 what the fuck. แกโจกไฟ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  What the fuck, what the fuck, what the what fuck. โอเคนะครับ เสร็จแล้ว แล้วก็เห็นผมที่เราใส่ไว้นะครับ แล้วก็ เอ้ย เป็นไรเนี่ย โอเคครับ ได้แล้ว ดูเลยนะ บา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  โอ้โหเลอะเหมือนระเบิดเหมืองเลยไหมคะ ยิ่งลึกลึกยิ่งใส่เยอะเท่าไหร่ยิ่งลึกครับ ดูครับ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  โอ้โหเป็นไงกันล่ะ สุดยอดหรือเปล่า คลิปนี้ถ้าใครชอบหรือใคร สนใจ ก็ กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้านล่าง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ขึ้นมาอีก คลิปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ